โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมก็วันนี้พามาปักเบ็ดอีกแล้วเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพื่อนๆเป็นหน้าของมันเนาะปักเบ็ดโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันพอดีมาเย็นแล้วไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ต้นเนาะ ก็ปัก หมายนาข้าวนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าจะหมาหรือเปล่านะ เป็นนา น้ำท่วมนะเพื่อนๆนี่ ก็เหยื่อลูกเขียดเหมือนเดิมนะ ไปเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็อาจคลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนปักมากนะเดี๋ยวมา ดูตอนยามกันเลยเนาะเพราะว่า พื้นที่มันค่อนข้างเดินลำบากเนาะมันเป็นน้ำ โอเคเดี๋ยวไปดูกันด้านหน้าครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆก็เย็นเลยเนาะ ปักเบ็ดมานะ ก็ มีกินตามตูดเหมือนกันนะเพื่อนๆได้มาสองแต้มแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูอีกตัวนู้นกัน คล้ายๆว่าจะมีอีกตัวนึงนะ สองแต้มเลยนะเพื่อน ยังปักเบ็ดได้หมดเลยนะปักเบ็ดไปได้ ไม่ถึงครึ่งนะเบ็ดยังอยู่เต็มเลยมืดแล้ว โอ้ดูนะ สองแต้มในนี้อีกสองแต้มนะ ผลอยู่กับเขียด ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะ โอเคเพื่อนไป เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงสองทุ่มเนาะ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนก็เจอกันประมาณสองทุ่มเนาะ ยามมาเยอะแล้วนะเพื่อนแต่ว่ามันไม่ติดนะเดี๋ยวมา คันนู้นนะไม่ติดนะ ประมาณสิบกว่าคันแล้วนะเพื่อนคันนี้น่าจะมีแต้มมีแต้มนะ นี่เพื่อน โอเค มีเดียด้วยนะเดี๋ยวค่อยดึงมานะ โอ เค เดี๋ยวปลดบนนะเพื่อน นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนนะครับผมก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ปลดปลาสักแป๊บนะ ก็ เสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วไปลุ้นขั้นต่อไปนะครับผม
ไม่ติด
อ่านี่หนึ่งหนึ่งกระแดง นี่นะเพื่อน ตายเลยแสงติดแต่เย็น ไซส์มันเหมือนกันเลยนะเหมือนเมื่อตอน เย็นเนาะ โอเคครับเพื่อน หลังจากเดินมายาวนะคันนี้ไม่ได้ติดต่อนะ เหมือนป้ามันดึงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย หลุดไปแล้วอ้วน
หลุดเหรอ
เออ หลุดนะมันยังงับไม่เต็มที่นะ โอเค หลุดนะเมื่อกี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ แม่นะเพื่อนมีเต้ หลุดไปแล้วมั้ง นี่นะ ปลาไม่ค่อยกินนะเพื่อนนี้ ก็ได้ไม่กี่ตัวนะ ใส่ดีดีกว่านะ เลย โอเคคันนี้งุ้มเลยเพื่อน ต้นนะนี่เห็นหัวเลย ทำกอหญ้าแล้วกอข้าว เห็นปะ
เห็น
ปักกลางคะนา ไปเลย ดึง มันน้อย ไอ้เดียวกันหมดเลย ไอ้เงี้ย ปลาไซส์นี้ ไหน
นี่
ไหน
ลงไปข้างล่างละเลยลงจากต้นไม้
เนี่ย ลูกปลา อันนี้งุ้มเลยเพื่อน อันนี้ใช่ โอ้ติดตายเลย น่าจะพันไม้ ตายมัน ไปสวยเลย ติดตายแล้วเพื่อน พันไม้นั่นขึ้นหายใจไม่ได้นะขึ้นตายนะ เดี๋ยวเปิดปลาครับผม โอเคครับเพื่อน ก็ยามรอบสองทุ่มก็ได้ประมาณนี้เนาะ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันไปเนาะ ถือว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่มะ เบ็ด ลงได้ประมาณห้าสิบหลังนะครับวันนี้ลงไม่หมดนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกที มาเก็บเบ็ดตอนเช้าเนาะโอเคครับเพื่อน โอเคเพื่อนก็เมื่อกี้จะกลับไปเนาะพอดี อีกคันตรงรถมันกินนะแต่ไม่รู้น่าใช่ปลานะ ดึงมุ้งเลยนะ โอ้ปลาปลาปลา ติดหญ้าเนาะ
ปลาเลยนะ ได้ปลาดุกแล้ว
ปลาดุกเพื่อน โอเค โอเคเพื่อนเดี๋ยวแวะมาดูคันแรก โอ้กัดกินแต่เหยื่อนะ เอาคันนี้เตะคันนี้ติดนะ อันนี้มีเต็ม ดึงขึ้นมาเลยว่า คันนู้นมีอีกคันนะเพื่อน ดึงใหญ่เลย โอ้ หลุดพอดี กระชากอย่างนี้ก็หลุดเลยดิ โอเคเพื่อนก็ จากกันไปกับปลาสองตัวนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปดูรอบเช้าอีกรอบหนึ่งโอเคครับผม โอเคครับเพื่อนก็ มาเก็บเบ็ดเนาะ ตอนเช้านะเก็บมาประมาณ กี่หลังนะห้าหกหลังไม่มีตัวนะเพิ่งมีแต้มนะเพื่อน น่าจะเป็นตัวเล็กนะ โอเคเดี๋ยวเก็บมาให้ดูก่อน พันอยู่ตรงกอหญ้า โอเคครับ ได้มาหนึ่งแต้มแต้มน้อยๆนะ นี่ตอนเช้า ได้หนึ่งตัวแล้วเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมขอปลดปลากันเนาะแล้วก็ไปยามเบ็ดกันต่อ ไปเก็บเบ็ดกันต่อเนาะ โอเคครับ โอเคเพื่อนๆก็ยามมาสักพักเนาะ มาดูคันนี้นะมีแต้ม มีแต้มนะ ปลาช่อนนะ ลำบากนะครับ นี่นะเพื่อน ปลาช่อนปลาช่อนโอเคเดี๋ยวปักไว้ก่อนนะมีอีกตัวนะ เห็นปะ ปลาดุกนะเพื่อน ดุกใหญ่นะอย่าสายไฟที่มองไม่เห็น นี่ปลาดุกนั่นเพื่อน คันงงหมดเลยเดี๋ยวปลดก่อน นี่ปลาดุก เมื่อคืนก็ได้ไปตัวนะ ได้ตัวเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วเพื่อน ดึงยุบยุบเลย ผม ขึ้นกันเนาะน่าจะตัวไม่โตนะ อิสี นี่นะ พอใช้ได้นะ โอเคครับ โอเคคันนี้ก็น่าจะติดนะ งง ป่าอะไรไม่เห็นมีป่า อ้าวไม่มีป่า โอเคเพื่อน ตอนเช้านั้นได้ปลาดุก ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน นิดนึงเนาะ ไม่นิดเลยก็เก็บมาได้ประมาณยี่สิบกว่าหลังโอเคเดี๋ยวมาดูตรง นี้นะ นี้ปักไว้สองหลังนะ ตรงนู้น ฝั่งนี้ได้ตัวนะ อีคันนี้นะกิน โอ้ยดินดิน ได้ตัวนะ วางก่อน ดึงคันนี้ขึ้น คันนี้ติดติดหญ้านะ โอเคผมปลดเบ็ดก่อนนะเบ็ดติด ได้หนึ่งแต้มเพื่อน โอ้สวยนะ นี่นะ หมายนาตรงนี้ปักน้ำไหล โอเคสวยๆหนึ่งแต้มตรงนั้นมีสองคันไม่ใช่เหรอ ในบึง ไม่ติดนะ ไม่คืนก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดูกันอีกคัน คันนี้เผื่อติด อ้าวคันนี้มีแต้ม คันนี้มีแต้มนะเพื่อน โอ้ดึงดึงดูมันดึง ติดเปิด โอ้โห สวย ไปกดปลากัน นี่ สองแต้มนะ เมื่อคืนทางนี้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยก็เออได้ตัวหนึ่ง โอเคครับกดปลาก่อนเดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นนะ เหลือประมาณ สิบกว่าหลังนะ โอเคเพื่อนดูคันนี้นะ คันนี้ในท่อนะหน้าท่อนะ แต่ไม่รู้จะติดเปล่า ดึงแบบคันมุบไปเลยน่าจะ โอ้โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว
เมื่อวานก็ได้ปลาไหลวันนี้ก็ได้ปลาไหลแก โอ้พอแกง
ปลาไหลตัวเบลอเลยเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวขอปลดกันนะคืนด้วย อีกหนึ่งแต้มเพื่อนนี่นะหมาย ปักสองคันคู่ติดหนึ่งคันนะเมื่อคืนกินแต่เหยื่อเลยคันนี้โอเคเดี๋ยวผมปลดกันนะ โอเคเพื่อน ดูคันนี้นะครับ จมมิดเลย ค่อย ค่อยครับเพื่อนอันนี้โบเขา รักเขา
บ่อแมคโคร
โอ้ย ปิดโถนเลยอะ
หลุดไปแล้วมั้ง
น่าจะหลุด หลุดเบ็ดโถนเลยอะ เบ็ดโถนเลยโอเคเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมีปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาไหลใหญ่ ถือว่าพอได้กินครับผม รวมกับเมื่อคืนด้วยก็เมื่อคืนก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวโอเคครับวันนี้ก็ต้อง จากกันไปแบบนี้นะอี ตัวโตๆสวยๆโอเคครับสวัสดีครับ